ลงสนามครับ
เสกสรรทับทองจับคู่กับเจ้าแจ็คธนพลทรัพย์เย็นครับ ทีมชาติยุคปัจจุบันครับเจอกาโกมลแล้วก็เจ้ากอเลียครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับเป็นทางด้านกอเลียเสิร์ฟก่อนครับ เสกสรรเปิดสบายครับ โอ้โหเตะลูกแรกนี่เจ้า
วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
เกือบติดเกี่ยวเจ้าโกมลครับ ให้เสกสรรไปต่ออยู่ที่สองหนึ่งครับ กอเลียเปิดได้สวยครับ
ตะกร้อดีเป็นมังกรเอได้แต้ม
สกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่าครับ โกมลเสิร์ฟ อ้าวเสิร์ฟเข้าช่องกลางสวยงามครับ
เป็นมังกรเอได้แต้ม
หนึ่งต่อสองครับ แจ็คธนพลเสิร์ฟ กอเลียเปิดได้สวยครับ
ตะกร้อดี
อ๋อลูกนี้กรรมการบอกว่าดีครับ
เป็นมังกรเอได้แต้ม
แต้ม สามต่อหนึ่งครับเป็นทางด้านกอเลียพานเพชรเสิร์ฟ กอเลียเสิร์ฟแจ็คธนพลเปิดหัวได้สวยครับ เอ้ย
ดี วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
กันที่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ
สองสาม
เสกสรรทับทองเสิร์ฟครับ กอเลียเปิดเข่าไม่ออกครับเล่นเองครับมงหยอดไม่ข้ามครับ
วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
สกอร์อยู่ที่สามเท่าเป็นทางด้านโกมลเสิร์ฟ โกมลต้นชาลีเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
สี่ต่อสามครับแจ็คธนพลเสิร์ฟ โกมลเปิดสบายครับจ่ายหนีบล็อกมาแล้วครับ โอ้ยลูกนี้เจ้าแจ็คธนพลฟาวครับ
เสียครับ วัยรุ่นตายต่ำโดนตะข่าย เป็นมังกรเอได้แต้ม
มี สกอร์อยู่ที่สี่เท่าครับเป็นทางด้าน กอเลียเสิร์ฟครับ ออกข้างไปครับ
ลูกออกวัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
สกอร์อยู่ที่ห้าต่อสี่ครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ
ลูกออก
โกมลเสิร์ฟครับสกอร์อยู่ที่ห้าเท่า ลูกกรรมการว่าไงครับ
ลูกออก
โอ้โห
วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
ลูกออกไปนิดเดียวครับ หกต่อห้าครับแจ็คธนพลเสิร์ฟ กอเลียเปิดได้สวยครับ โอ้ลูกนี้กอเลียเตะออกครับ
ลูกออก วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
กอเลียบริซ้อมไม่ติดเลย สกอร์อยู่ที่ห้าต่อเจ็ดเป็นทางด้านเจ้ากอเลียเสิร์ฟ แจ็คธนพลเปิดได้สวยครับเสกสรรชงสวย ลูกนี้ทัดบล็อกออกครับ
วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
แปดต่อห้าครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ กอเลียเปิดขวาไม่ออกครับ เอ้ามีสะดุดขาตัวเองครับ
วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
ห้าต่อเก้าครับ สวัสดีคุณวุฒิออโต้โซวิท โกมลเสิร์ฟ เสกสรรเปิดได้สวยครับ อืมลูกนี้ทั่วบล็อกครับ
วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
แจ็คธนพลเสิร์ฟ กอเลียเปิดได้สวยครับ
เต็นมังกรเอได้แต้ม
อาหันมาให้ชมโค้ชทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ ดูครับดูมาดครับ นี่นี่มาดูฟอร์มนักกีฬาครับ <laughs> แม่นโบกรถขึ้นมาบอกนักกีฬากันนะ <laughs> กอเลียเสิร์ฟครับ ลูกนี้กอเลียเสิร์ฟออกครับ
วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
มาดูจังหวะเสิร์ฟของเสกสรรทับทองครับ ไม่ข้ามครับ
เต็นมังกรเอได้แต้ม
เจ็ดต่อสิบเอ็ด โกมลเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
วัยรุ่นตาต่ำ
สิบสองต่อเจ็ด แจ็คธนพลเสิร์ฟไม่ข้ามครับ แปดต่อสิบสองกอเลียเสิร์ฟครับ
ลูกออก
สิบสามต่อแปดครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ
เต็นมังกร
แข่งขันกันที่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ ลูกนี้ไลแมนว่าไงครับ
ลูกออก
ลูกออกไปนิดเดียวครับ
เต็นมังกรเอได้แต้ม
สิบสี่ต่อเก้าแจ็คธนพลเสิร์ฟ กอเลียเปิดเข่าได้สวยครับ
เต็นมังกรเอได้แต้ม
กอเลียเสิร์ฟครับแจ็คธนพลเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับเสกสรรยังไล่ชงมาได้ครับ สิบห้าต่อสิบเสกสรรเสิร์ฟ กอเลียเปิดเข่าไม่ออกครับลากเล่นเองครับ ยังติดเกี่ยวครับ กอเลีย กระโดดเหยียบเด็ดขาดครับ
เต็นมังกรเอได้แต้ม
โกมลเสิร์ฟครับสิบเอ็ดต่อสิบห้า จากธนพลเปิดดีครับ สิบหกต่อสิบเอ็ดครับเป็นทางด้านเจ้าแจ็คธนพลเสิร์ฟ เอาโกมลเปิดลูกนี้โดนมือครับ
วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
พี่ภูมาไหมครับไม่ได้มาครับผม แจ็คยังก้มเปิดได้สวยครับ
วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
โกมลยังเปิดได้สวยครับ
เต็นมังกรเอได้แต้ม
สิบสองต่อสิบแปดครับเป็นทางด้านโกมลเสิร์ฟครับ เสกสรรทับทองชงได้สวยครับ โอ้โหลูกนี้
วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
เตะฝังหน้าเน็ตครับ สิบเก้าต่อสิบสองครับแจ็คธนพลเสิร์ฟ เต็มบล็อกครับ
บล็อกดี วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
สิบสองต่อยี่สิบ โอ้โหเสิร์ฟออกไปเลยครับ
ยี่สิบเอ็ดเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ ในเซตที่หนึ่งวัยรุ่นตาต่ำชนะยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองนักกีฬาสัมผัสมือครับ
สรุปผลการแข่งขันครับเป็นทางด้านเสกสรรทับทองกับแจ็คธนพลเอาชนะไปได้ครับ แข่งขันแบบเซตเดียวจบครับ ขอบคุณทั้ง หนึ่งพันสองร้อย ท่านครับที่เข้ามาร่วมชมไลฟ์สดครับขอบคุณมากๆครับ